สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกท่านมาชมอีกหนึ่งโครงการบ้านค่ะ ของทางบริษัทบริหารสินทรัพย์ J จำกัดนะคะ ซึ่งบ้านหลังที่โบจะพามาชมกันนี้ค่ะ ตั้งอยู่ที่คลองสามวากรุงเทพมหานคร กับโครงการศิรินรัตน์ค่ะ ซึ่งบ้านหลังที่โบพามาชมกันวันนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้น น่าอยู่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องครัว และสามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 2 คันด้วยกันค่ะ และความพิเศษสำหรับบ้านหลังนี้เลย เรามีการติดตั้ง solar rooftop นะคะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ ติดตั้งโดยการพัฒนาจากบริษัท JGS Synergy Power จำกัดค่ะ ส่วนในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในกันค่ะคุณผู้ชม อย่างที่โบบอกไปค่ะว่าบ้านหลังนี้เรามีการติดตั้ง solar rooftop นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะมีการติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ที่เรามีการติดตั้งบริเวณด้านบนหลังคาของตัวบ้าน เพื่อลดค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ และสำหรับในตัวบ้านนี้นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ มีขนาดพื้นที่นะคะอยู่ที่ 100 ตารางวาค่ะ เดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ พื้นที่ค่อนข้างโล่งเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีนะคะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ มีพื้นที่ว่างที่สำหรับทำเป็นมุมรับแขกค่ะทำเป็นสำหรับห้องนั่งเล่นนะคะ และมี 1 ห้องครัวค่ะ ที่แยกพื้นที่ส่วนออกมาค่ะ พร้อมกับอีก 1 ห้องอเนกประสงค์และ 1 ห้องน้ำค่ะ ระบบผลิตไฟฟ้าด้วย solar rooftop ประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์ที่ทำหน้าที่แปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง และส่งผ่านเข้าสู่อินเวอร์เตอร์ ซึ่งทำหน้าที่เปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ จากนั้นจะเชื่อมต่อเข้าสู่กล่องรวมไฟฟ้า เพื่อกระจายกระแสไฟฟ้าให้สู่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านที่โบพามาชมกันวันนี้ค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะได้บ้านพร้อมอยู่พร้อมกับบริการการติดตั้ง solar rooftop ที่จะช่วยคุณประหยัดค่าไฟในบ้านได้อีกเยอะเลยค่ะ สอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรืออีกหนึ่งช่องทางของเราอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ ที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากที่เราจะมีทรัพย์สภาพพร้อมอยู่ให้กับทุกท่านดีๆ แบบนี้แล้วนะคะ เรายังมีบริการติดตั้ง solar rooftop ให้กับทุกท่านด้วย และที่สำคัญค่ะ เรามีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อกับทุกท่านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ครั้งหน้าค่ะ โบจะพาทุกท่านไปชมบ้านหลังไหนกันบ้าง ติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ